ามใจ
ผมมาอีแม่ว่า ดูแลบ้านให้ได้เด้อแล้วผม
แล้วก็บ่ได้ดู
มาตอกตะปูหน้าไขตอก
แล้วมันอยู่ได้ก่อนฮะนะตาปูฮะนะก็ย้อนตาปูแล้วนะมันเข้าที่ตาปูฮะนะหาเข้าใจไปดูดูไป
มันบ่อยู่ดอกบ่อยู่ เต้าตาปูกี่ดอกกระทุกบ่อยู่ประตูนะ
บ่อยู่
บ่อยู่ดอก
แค่แค่ตาปู
แสดงว่ามันเซียนกว่าเฮา
เซียนไอ้
โอ้โ
อันนี้ยัง
กุล
ห
อันนี้ยังเปิดได้เลยปะแต่ตะปู
ไอ้กุลบอกว่า
อืม
คนบ่อยู่บ้านแล้วเขามีถังสะได้เขาก็เอาได้
ปา ด
ไอ้กุลว่าอีอย่าทำอย่างได้กระสร้าง
อย่าฮือดีกับกาวเถอะนะหยอดประตู
ถังใส่หน้ามันมันก็จะเอานะนะแต่มันยังบ่ทันเอาไปมันเอามาตั้งในความจริงไม่ได้ตั้งตรงนี้นะ
ถังแก๊สอยู่ในห้านมันมีแก๊สครึ่งถังกว่าเพราะแก๊สเพิ่ง
ที่ของมัน
อีแม่
ตื่น
ว่าไหมหนึ่งมันไม่อย่างใดอีแม่หายอ่ะ
โอ้
ว่าหลายอย่างมันมาบ่ถูกนี่
เอาของใหญ่ๆก่อน
เอาอย่างใหญ่ๆแก๊ส
ใหญ่ๆแก๊สเอา
แคท
แก๊สของไอ้คุณห้าถัง
ทีวี
ห้าถัง
เออ
ห้าถังแล้วอยู่ในนี่มีแก๊ส
ของแม่นี่ถังหนึ่ง
ถังหนึ่งหก
เครื่องถังกว่าพุ่น
ทีวี
ทีวีฝาองค์
เออ ฝาโอ่งก็เอา
ห้าหกองค์มันไปเลย
อลูมิเนียมมันนะ
เอาขายได้ยัง
เออ
ว้าย
ลูมิเนียมแพงซ้ำ
เข้าเข้าเปียกหน้าบ้านนั่นกระสอบเอาไปจ้อย
ข้าวเปียก
อืม
ยาย ยาย แอร์หน้าบ้านก็แกะไปแล้วบอก
เออเอ๊ะเอ๊ะไหมเอ๊ะไหมเอ๊ะ
เราจะว่าจะได้ แอร์เอาไปอีก
เออเอาไปอีก
เออแกะไปแล้ว
โอ้โห
เนี่ย ตู้เย็นนะออกมาตัดเอา
ตัดหมดแล้ว
ท้องเหลียงไปแล้ว ไปดูดูไปดูดู
ตู้เย็นกระตัดเอาทองเหลือง
อืม
อย่าเอาหั่นเอาไปแต่ยังไม่ได้เอาไปแต่ตัดหมดแล้ว
ทางหลังนะดูดูมองดูดู
แม่โว้ยมันบอกฟ้อนเลยก็เนี่ยแม่
หั่นมันเป็น หั่นมันเป็นหม้อทองเหลือง
แม่เปิดฟืนเปิดไฟได้ก็ล่ะ
เอาอย่างมาได้ก็ตัดแทงไว้มันหันก่อนนั้น
มันตัดหมดมันตัดสายไป
สายมันเดินไป
เอา
หมด
หลอดไฟก็เอา
เออ
โอ้โห
ในห้านาทีอาบน้ำห้อนเย็นให้นั้นหันก่อนนะห้อยตรงแต่งกันมาตัดเอาไปต้อยให้หันเก่า
โอ้ โห
หมดละ
มัดเลยได้บอกเขาว่ายกเข้าเนี่ย
ยกข้าวขอบครัวเลยละ
โอ้โหอู้
อืม
มันไม่ใช่โจรธรรมดาแล้วเนี่ยแม่ แม่
อยู่
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
บ่บ่บ่อยากให้อุ้มก็ไขแล้วอยู่น้ำมันบางดินนี่อย่ามามาดูเดแล้ว
มันจะมีโต๊ะอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่
บ้านนะ มาสั่งเงอได้อีกก็บ่มี
โต๊ะที่ว่าอันตั้งหน้าที่ตีนั่นนะ
มันจะมี
มากับมาตึงนี้แล้ว
นี่
นะ
อ๋อ นี่เข้าบ่ได้
นี่โต๊ะนั่นนั่นนั่น
ที่ ที่โต๊ะตั้งน้ำนะตัวท่านใหญ่ๆนะไปจ้อยหันก่อนนะ
ที่ตั้งน้ำอยู่อะเอาไปแล้ว
โต๊ะตั้งอยู่นี่
เออ
เออ ที่เขากินน้ำกันอยู่
หม้อเข้าอีกไหมหม้อเข้าหม้อหุงข้าวซื้อมาใหม่ๆสองหน่วยหายไปละ
ถ้าถ้าคุณใช้วัดแบบประตูทั้งนี้นี่นะ ถ้าพูดถึงนะ ถ้าเปิดได้โต๊ะนี่บ่เหลือดอก
ในในห้องแม่ดูมันเอาก็
หมด
เอาหมดเหมือนกัน
หมด
เออ ไปดูเถอะบอกว่ายกเข้าออกคว้ายกออกคว้าใหญ่เลยล่ะเอาไปอ่ะ
มันมันอันนี้เลยนะไหนไหนลองเข้าไปดู
อืมอืมผ้าอยู่นี่หายหมด
มาใส่พระฮันนะพระบ้านเดียว นี่ อันอยู่ในฮันนะตังเขาอยู่ฮันแล้วก็เข็มขัดเงินนี่ไหม เพราะว่าเขาซื้อเขาพันห้านะเขาบอกขาย หายไปจ้อยแล้วก็ตังที่แบบเป็นเหรียญนี่ตั้งสิบกว่าเหรียญมันเปิดเอาหมดเลยนะนะฮะ
โอ้โห
อืม
อีแม่
นี่ใช่ยายวิไลวันไหมบอกใช่ทำไมอ่ะ ก็นัดวันที่ห้ากับที่หกอ่ะ แล้วขอนัดเลื่อนมาให้ใกล้ๆกว่านั้นหน่อยได้ไหม บอกไม่ได้ค่ะเขาไม่ได้อยู่บ้าน ไปอุตรดิตถ์ค่ะอืมเรียบร้อยหมอไม่ใช่หมอดอกสงสัยพยาบาลล่ะ ไปเอายาบอกได้ไปไม่ได้ก็ได้ มันบอกเอาคือกับบอกต้องกินจบ
ผมคือคนบ้านนี่แหละ
เข้าใจอยู่
แต่ผมอยู่วังดินบ่ได้
ก็เข้าใจฮู้ก็บอกอยู่นี่ก็นั่งคึดงึดอยู่นี่ว่ามันเอาไป
อืม สรุปแล้วบ้านนุกูลก็โดนหมดเหมือนกัน
โดนหมดหมด
หมด
หมด
ก็จนบ่มีน้ำตาอย่าให้
อาจอย่านักกว่าบ้านนี่ก็ได้มันก็ของนุกูลน่ะของมีค่าทั้งนั้นน่ะ
ถังหน้ากระถังแก๊สห้าถังห้ารวมนี่เด็เป็นห้าถัง
ถังแก๊สทาหน่วย
แต่บ้านเขาพูดนะ
บ้านพุ่นกับมันงัดเอา
พระพระพุทธรูปที่ให้นะของเขาก็หายไปนี่เหลือสององค์มาดูนะ
งัด นะ เออ งัดหมด
ตาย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 
งัดประตูเอา
บ้านนั่นนะ
บ้านเมียงอีให้เจลา
เขาอยากมานะมาคนเดียวมาได้นะขึ้นรถตู้มานะแต่เขาบอกให้เขามาบอกไว้ใจเขาเลย
อัน ไอ้สายว่าแต่เศร้าไอ้สายอุกะโน
อ่า
ฟังนะ ถ้าคนบ่อยู่บ้านแล้วบ่ว่าแต่หลังไหน เป็นอีทุกหลัง มันมีทางขน
มันถาดยาพวกเนี้ย
แต่ของเขานี่เยอะกว่าเขาหมด
เออ มันบ่เก่งกว่าไข่แล้วอี
ไอ้ไอ้ซักกะวานน่ะ บอกใหญ่กว่าเขาหมดนะเนี่ย ของหายเยอะกว่าเขาหมด
อืมอืม
อืมแต่นี่มันของเยอะและอีกอย่างมันบ่มีคนอยู่ด้วยมันก็มีทางเอา
ก็บ่ต้องว่าไปไก่ดอกอันน้าไผ่น้องอย่าบอกคืออย่าอีสีมาบ้านแขกแป๊บเดียวนี่หลานมันเลิกโรงเรียนหลานมันไปบ้านบ่คนแบกลักเข้าอีสีไทยในบ้านนั้นสองกระสอบวัน
อ่าฮะ
สีปุรินเท่านี้นะ
เออ
อืม
นั่นน่ะ
พอดีกระสอบหลังหลานมันไปไอ้อย่างแซ่บๆมันก็ลุกแทงตุ่มเลย
อืม
แต่ก่อนมันมีแต่บ้านอื่นเมืองอื่นมืด
กูน่ะ
บ้าน
นี่มันมีละบ้านตัดสีมีละตอนเนี้ย
บ้านบ้านเนี้ยมันอย่างหายก่อนนะมันก็มีกล้อง
มีทั่วไปบ่ทั่วไป
อืม
นะมันอย่างมันหายก่อน
น้องกะเที่ยวมาดูอยู่เออ
แต่ก็ ยังเขาหายบุ
แต่หลังๆนี่น้องบ่ค่อยเข้ามา
ตาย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 
เพราะมันมีคนมันบ่ใส่ผีแล้วน้องเลยบ่ค่อยเข้ามาน้องก็กวน
ผมมามาหู้เนี่ยว่ามันตัดสายฟืนสายไฟหมดคือมันหมดเลยเนี่ย
แม่อย่าไปคนเดียวนะมันทุบหัวแม่นะอย่า
นี่พัดลมที่ว่าฮะนั่นนะ
เอาหมด
เนี่ยที่ว่า
แน่ที่
แข่งกองน้ำนี่ก็เอาไป
เอาไปก็
ไปหมด
เอาไปหมดแล้ว
มาโห
กระทงกระทะมาเข้ามาแกงหมดไปแล้วก่อนนะแกงลื่นไปแล้วก่อน
ที่แรกน้องก็ว่ายายมายายเฮือญาติมาขนครัวไปฮื้อที่ตะวันมาแรงคุณแจมาห้อยไว้ฮื้อนี่ยายเฮือญาติมาขนครัวไปไว้เหรอ มันอย่างบ่มีอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นนั่นอันนี้ยายเฮือญาติมาขนครัวไปไว้เหรอเพิ่นก็ว่าเออ
อืม
เอาเอาไปหมดไปเสี่ยงเจียวยายก็ว่าอี
หันมันก็เอาไปไหว้พุทธแล้วนะทั้งมันนะมันเอาไปบ่ได้นะเอากลับมาถ้วยนี่ในถักในถักใน
ในถุงนี่
ถุงเท่านั้น แม่นทั้งนั้นในถ้วยนั้นดูนะนะ
นี่ก็เปลือกมะเข้านี่มันใส่ถุงยางสอบแสบไปวางไว้หั่น ก็บอกคิดว่ามันจะขนาดนี้
มัน มันไม่ใช่เก้าอี้เนี่ยแม่บึดมันก็ต้องเอารถ
นี่นะ
มันให้นี่มัน
สิบล้อมา
มันจะต้องมาเอานี่มัน
นี่มันมาเอา
ใส่
มันเอาออกหมดนี่
นี่เพราะนี่มันมีราคา นี่นี่ทั้งสุดนี่
โอ้นี่นะมีราคาหมดเลยไว้ให้นะ
มันเดี๋ยวมันจะเอาไปปล่อย ตู้เตอร์นี่เดี๋ยวมันจะเอาของออกเดี๋ยวมันจะยกขึ้นไปละไม่คืนรับนอนกับว่าใส่มีคุ้มมีไข่หุ้มมีอัน มันเอามางัดเอาเลยตัดกุญแจเข้าหยามันก็มีตังค์
มันเพี้ยนเอาจนหมดแล้วเนี่ย
อืม
บ้านบ่มีกล้องแดบอย่าบ่เออ
มีใดมันก็สลัดเด้อมันลักกองไปก่อน
เออแมน
อืม
เอออย่าอย่าอย่าไปไปไปที่
อืม
บ้านท่านนั้นลักไปสองข้างแล้ว
บึดบึดนี่คิดอยู่นี่นะโต๊ะตัวหั่นตู้นี่สุดทั้งทีม
ครับ อืม
นี่อันนี้มีราคานี่ตู้นี่บ่ค่อยมีราคาดอก มันจะฮู้นี่ ตู้นี่
เราอย่าไปแสดงเนาะเพราะว่าเต็มปีให้นะ
อืม ไม่อะบ่
เอาเขาก็ต้องมีหัวคนเอาว่าคนจะเอาว่า
อืม
บอใจเขาอย่าเอาไปปักเอาออกจากนี่ไปดันไดมันมาใส่ของน้อย
ยาย เอออันนี้ถ้าได้ อันนี้ เออ เข้าใจแล้วแต่ อันนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเอาไว้นี่เหมือนกับเหมือน
เขาว่างัวหายล้อมคอกอะเนี่ย
งั้นแล้ว
แต่ตู้เนี่ยมันโต๊ะโต๊ะเนี่ยมันเล็งไว้ละ แต่พอดีว่ะ มันยังบ่ทันได้เอาไป
นี่นะมันเอาไปบวยนะถ้าเบิดเนี่ยมันอยากจะเห็นคนมาเอานะหมูขี้ยามันนะ
อืมขายได้ได้ก็เอาตังค์มาแบ่งกันเอียบอ
เออ
มันเก็บเอาลงหมดในของมันนี่มันมีอย่างวางเลยฮะ
เออ
มันอย่าเอาไปแล้วมันเอาไปบ่ได้
มันบ่มีของเลยนะเข้ามาตะวันในโต๊ะนี่แปนลืม